ถูกใจวันนี้หนูจะมาทำขนมอะไรคะลูก
ขนมโหงค่ะ
ขนมกระโถนเหรอคะ แย่เหรอลูกกระโถนใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเหมือนกระโถนหนูเลย จะน่ากินไหมเนี่ย
ไม่น่ากิน
<laughs> ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้ทำเลยบอกก่อน ก่อน
มา
มีอะไรมั่งเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โชว์ให้ดูก่อนแน่
สวยไหมคะ
มีอะไรอีก มีหลอด
ค่ะ มา
อันนี้อะไรบอกคุณบอกด้วย อันนี้กระโถน
โอ้โห
นะเดี๋ยวเราแกะก่อนนะคะ แกะออกมา เอาฝาใส่ต่อฝามัน ต่อฝา อ่ะใส่ได้ละใส่ได้ละนี่เหมือนเลยเหมือนกระโถนหนูเปล่า แล้วก็เอาตรงนี้
นี่
ใส่
ใช่
ว้า
ก็สีแดงเลย
เอาสีอะไรก่อนหนูกินสีอะไรก่อน
หนูอยากเอากินสีนี้
เอาสีเขียวเหรอ
ให้
เทใส่ตรงนี้ลูกเท เขย่าเขย่าลงให้หมด อ่ะ เขย่าเขย่าลงมาลูก เขย่าลงไปสิ อ่ะมาลงอยู่ตรงนี้ละมันอยู่ตรงนี้อย่างนี้ละ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เอาน้ำใส่อ่ะ เนี่ยมาแล้ว
ปิด
มาแล้ว มาแล้วถูกใจ มันมาแล้ว โอ้ เนี่ย
ปิด
อ่ะคนสิ มันน่ากินตรงไหนเนี่ย โคก <laughs> อ่ะชิมดิ
หวาน
ฮะ
หวาน
ไหนชิมไหม
หวาน ปิดดิ ปิดได้แล้ว
ไหนอ่ะ ปิดตรงนี้ด้วย เอาดิ
อร่อยจัง
เหรอ
อยากฉี่ ฉี่ พี่ฉี่
มันยิ้มอย่างเงี้ย
พี่ แม่หนูฉี่
จะฉี่ไหน
ฉี่อันนี้
จะฉี่ใส่ได้ยังไงแล้วมันไม่ใช่กระโถน
โอ๊ย
ที่หนูจะต้องฉี่
อะไรฉี่ไงถูกใจฉี่ไง
ฉี่ยังไง
ฉี่เสร็จยัง
ฉี่เสร็จยัง
เสร็จแล้วบีบ เขาให้กล่าวว่าปิด